สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ
ชีวิตช่วงที่หายไปก็ยุ่งมาก
ทั้งเรื่องงานเรื่องหมาแล้วก็เรื่องพ่อนะคะ
กลับมาวันนี้นะคะ ก็มีเวลาอยากจะพากย์คลิปให้ฟังค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นคลิปที่ไปเลี้ยงอาหารน้องหมาที่บ่อขยะหุบกระพงค่ะ แล้ววันที่ไปเลี้ยงก็อุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าผู้ช่วยนะคะ ติดธุระค่ะ ทางเรานะคะก็เลยจ้างพ่อบ้านค่ะ ให้ไปเป็นเพื่อน แต่ตัวพ่อบ้านนะคะก็ติดงานค่ะ ก็เลยไปอยู่เป็นเพื่อนได้แป๊บเดียว ที่เหลือนะคะ ก็เป็นอีแม่ล้วนๆเลยค่ะ ที่ต้องเลี้ยงค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้อีแม่ก็รีบมากค่ะ ซิ่งค่ะ เส้นทางนะคะที่นู่นก็สาหัสค่ะ ซิ่งจนข้าวหกหมดเลยค่ะ ก็เลยได้เสียเวลานะคะ แวะเก็บข้าวก่อน แล้วก็เป็นอย่างเช่นเคยนะคะ ก็คือน้องหมาเนี่ยก็ออกมารอเหมือนเดิมค่ะจำนวนเยอะมากๆ อีแม่นะคะขับรถจากอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ เดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ อาจจะมีช้าไปบ้างเพราะว่าอีแม่ก็แวะเซเว่นซื้อขนมไปก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเข้าไปที่นั่นแล้วอะก็คือไม่มีอะไรให้กินเลย เราเนี่ยก็ต้องเตรียมไปนะคะ เคยมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ไปแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปมากมาย ของกินก็น้อยมาก สรุปค่ะไปยางรั่วค่ะ และที่นั่นน่ะก็คือไม่มีอู่เลย ก็เลยได้โทรตามนะคะ กู้ภัยทางหลวงเนี่ยให้ไปช่วยถอดล้อแล้วก็เปลี่ยนให้ค่ะ วันนั้นสรุปนะคะ ไปตั้งแต่เจ็ดโมงกลับบ้านสี่โมงเย็นค่ะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ เราไปเจ็ดโมงเนี่ยก็จะกลับบ้านประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ ที่เสร็จช้านะคะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยเขากระจายกันอยู่นะคะ แล้วก็สถานที่เนี่ยกว้างมากเป็นพันๆไร่เลยค่ะ คือเขาไม่ได้อยู่รวมกันนะคะ เขากระจายอยู่กันตลอดเส้นทางบนถนนค่ะ เวลาให้อาหารนะคะก็ต้องระวังรถด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมานะคะ ในเส้นทางนี้ แต่ก็จะมีรถใหญ่นะคะ เป็นรถขยะแล้วก็รถบรรทุกดินค่ะ ที่สัญจรไปมา เวลาเลี้ยงอาหารน้องหมาก็ต้องเข้าป่ากันหน่อยค่ะ เพราะว่าปลอดภัยทั้งคน ปลอดภัยทั้งหมา แล้วก็ปลอดภัยทั้งรถด้วยค่ะ น้องหมาที่นี่นะคะ มีจำนวนเยอะมากๆค่ะ แต่ละอาทิตย์นะคะที่ไปเนี่ยก็จะมีน้องหมาหน้าตาใหม่ๆเนี่ยถูกนำมาปล่อยอยู่ไม่ขาดค่ะ น้องหมาก็คงอยู่ในสภาพจำยอมนะคะ เรียนรู้ที่จะมีชีวิตต่อไปนะคะ กับสถานที่แบบนี้นะคะ ในจุดที่เป็นบ่อขยะนะคะ น้องหมาก็จะไม่ค่อยอดค่ะ เพราะว่าจะมีขยะเนี่ยมาทิ้งทุกวัน หมาที่นี่ก็จะอาศัยขยะสดค่ะ ที่มาทิ้งเนี่ยกินประทังชีวิตตัวเองนะคะ น้ำที่พวกเขากินก็เป็นน้ำดำๆก็คือน้ำขยะเลยค่ะ คนเลี้ยงนะคะ ขนาดใส่แมสเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ กลิ่นนี่คือยังไงก็ไม่ชินค่ะ แต่หมาที่นี่เขาก็ต้องอยู่นะคะ ตลอดการเลี้ยงหมานะคะที่นี่ รถที่ไปก็คือไม่ได้ดับเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าพอเลี้ยงเสร็จก็ต้องออกตัวเลยค่ะ ขับขับไปแล้วเดี๋ยวก็จอด ขับขับไปแล้วเดี๋ยวก็จอดเป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะที่ไปน้องหมาที่เนี่ยก็คือไม่คุ้นเลยค่ะ แทบไม่ค่อยออกมา ตอนนี้นะคะก็ร่วมสามเดือนแล้วค่ะที่ไปเลี้ยงน้องหมานะคะ พวกเขาก็เริ่มมีความคุ้นเคยค่ะ บางตัวเนี่ยก็วิ่งมาหา ความรู้สึกคือเหมือนเราเป็นเจ้าของเขาไปแล้วอะค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงสถานที่เปลี่ยวๆนะคะ คือเราเนี่ยก็ให้พ่อบ้านเนี่ยมาช่วยอยู่เป็นเพื่อน ก็คือเป็นเพื่อนจริงๆค่ะ ไม่ได้มาช่วยอะไรเลยค่ะ มีถ่ายรูปถ่ายคลิปให้บ้าง แต่ว่าหยิบจับอะไรสักนิดก็คือไม่มีค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็หายเหนื่อยเลยค่ะ ชื่นใจมากๆ ปกตินะคะจะไปเลี้ยงแค่วันเดียวค่ะต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะที่มีคนจากสมุทรสาครนะคะมาเลี้ยงน้องหมาที่นี่ ก่อนที่จะมานะคะก็เรียนรู้งานกับเขาเหมือนกันค่ะ มาดูสถานที่กับเขานะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าจะมาวันไหนที่ไม่ตรงกันน้องหมาเนี่ยจะได้ไม่อดนานค่ะ สรุปเลยหลักๆนะคะก็คือจันทร์พุธศุกร์ค่ะที่น้องหมาจะได้กินข้าวนะคะ แต่หลังจากนั้นน่ะก็คือไม่มีเลย หรืออาจจะมีคนใจดีมาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาเลี้ยงถึงลึกขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เสร็จประมาณเที่ยงนิดๆค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย